เรียนผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติรัตน์ กลิ่นห้าวหาญ เป็นตัวแทนของคณะผู้วิจัย ขอนำเสนอผลงานวิชาการเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณผลผลิตกุ้งทะเล กับตัวแปรคุณภาพน้ำของแม่น้ำจันทบุรีและแม่น้ำเวฬุในจังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณภาพน้ำบริเวณชายฝั่งนะคะ มีความสำคัญต่อการเลี้ยงกุ้งเป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณภาพน้ำที่ดีจะส่งผลให้กุ้งมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดเชื้อโรคน้อยลง แล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้นค่ะ ฟาร์มเลี้ยงกุ้งทะเลของประเทศไทยมากกว่าร้อยละห้าสิบนะคะ จะเป็นการเลี้ยงแบบระบบเปิด มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำระหว่างสิ่งแวดล้อม หากเกษตรกรไม่มีการจัดการให้เหมาะสม จะทำให้คุณภาพเสื่อมโทรมได้ค่ะกรมประมงมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำจากแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือที่เราเรียกกันว่าโมสามนะคะ โดยกิจกรรมนี้จะครอบคลุมพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งของประเทศไทยค่ะ จังหวัดจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตกุ้งทะเลที่สำคัญของประเทศไทย มีแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำจันทบุรีและก็แม่น้ำเวฬุนะคะ ที่ใช้สำหรับการเลี้ยงกุ้งทะเล รวมถึงรองรับน้ำที่ปล่อยออกจากฟาร์มเลี้ยงกุ้งทะเลของเกษตรกรค่ะ ดังนั้นการประเมินความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณผลผลิตกุ้งทะเลกับตัวแปรคุณภาพน้ำนะคะ ได้แก่ไนโตรเจนรวม แอมโมเนียรวม และก็ฟอสฟอรัสรวมของแม่น้ำจันทบุรีและแม่น้ำเวฬุจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะวัตถุประสงค์นะคะในการศึกษางานวิจัยครั้งนี้ค่ะ เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำและประเมินความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณผลผลิตกุ้งทะเลกับตัวแปรคุณภาพน้ำของแม่น้ำจันทบุรีและแม่น้ำเวฬุในจังหวัดจันทบุรีค่ะ สำหรับวิธีการศึกษาค่ะ ผู้วิจัยทำการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลจากกิจกรรมโมสามจำนวน สี่สิบแปด เดือนนะคะ ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบหก สถานีจากแม่น้ำจันทบุรี แปด สถานี แล้วก็แม่น้ำเวฬุ แปด สถานีค่ะ และทำการรวบรวมข้อมูลผลผลิตกุ้งทะเลนะคะ จากระบบชิมเซ็นเตอร์ที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทำการออกหนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำนะคะ โดยกลุ่มเกษตรกรที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำจันทบุรีมีทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบสอง ฟาร์ม พื้นที่เลี้ยง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่ เกษตรกรที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเวฬุจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ฟาร์ม พื้นที่เลี้ยงจำนวน เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม R ค่ะ ข้อมูลคุณภาพน้ำนะคะ จะบรรยายด้วยสถิติเชิงพรรณนานะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ความแตกต่างของปริมาณไนโตรเจนรวม แอมโมเนียรวม และฟอสฟอรัสรวมในแต่ละฤดูกาลโดยใช้ Repeated Measure ANOVA ที่ระดับความน่าเชื่อถือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และหาความสัมพันธ์ของผลผลิตกุ้งทะเลนะคะ ต่อตัวแปร สาม ตัวที่กล่าวมานะคะ ด้วยการทดสอบ Pearson Correlation และการถดถอย Regression ค่ะสำหรับผลการศึกษานะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำนะคะ ทั้งสองแม่น้ำมีตัวอย่างเป็นไปตามเกณฑ์อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทั้งสองแม่น้ำนี้นะคะ มีค่า ดี โอ ที่ต่ำค่ะ มีค่าอยู่ที่ สองจุดสี่ ถึง สามจุดเก้า มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ โดยค่าเกณฑ์ ดี โอ ที่เหมาะสมนะคะสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจะอยู่ตั้งแต่ สี่ หรือมากกว่า สี่ มิลลิกรัมต่อลิตรขึ้นไปค่ะสำหรับผลผลิตกุ้งทะเลนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ศึกษานะคะ ผลผลิตกุ้งทะเลที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำจันทบุรีค่ะ แสดงตามเส้นกราฟสีเขียวนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบแปดจุดสามหก ตันต่อเดือนค่ะ และผลผลิตกุ้งทะเลนะคะที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเวฬุค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด ตันต่อเดือนค่ะ ผลการวิเคราะห์โดยใช้ Repeated Measure เอ โน วา นะคะ ศึกษาความแตกต่างนะคะ ของตัวแปรทั้งสามตัวนะคะ พบว่าที่แม่น้ำจันทบุรีค่ะ ตัวแปรทั้งสามตัวนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติก็คือ p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ โดยแม่น้ำเวฬุนะคะ พบว่า ปริมาณของไนโตรเจนรวมแล้วก็ฟอสฟอรัสรวมเนี่ยค่ะ ไม่พบความแตกต่างนะคะ แต่ว่าปริมาณของแอมโมเนียรวมมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ สรุปผลการศึกษานะคะ ปัญหาหลักเลยค่ะของแม่น้ำทั้งสองก็คือมีค่า ดี โอ ที่ต่ำค่ะ และจากการเปรียบเทียบค่าคุณภาพน้ำเชิงฤดูกาลนะคะ พบว่าปริมาณของไนโตรเจนรวม แอมโมเนียรวม และก็ฟอสฟอรัสรวมของสองแม่น้ำจะสูงมากนะคะ ในฤดูฝนค่ะ ผลผลิตกุ้งทะเลไม่มีความสัมพันธ์กับตัวแปรทั้งสามตัวนะคะ ที่เราศึกษาในแม่น้ำจันทบุรีค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามกันค่ะสำหรับแม่น้ำเวฬุนะคะ มีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงปริมาณแอมโมเนียรวมค่ะ โดยถ้าเกิดว่าปริมาณแอมโมเนียรวมที่เราคำนวณมาตามระดับผลผลิตเนี่ยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ก็จะเป็นปริมาณแอมโมเนียที่เหมาะสมค่ะยังไม่พบว่าเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะคะ แต่ว่าถ้าหากเกษตรกรเนี่ยค่ะมีการเพิ่มผลผลิตขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ตันต่อเดือนนะคะ จะทำให้ปริมาณแอมโมเนียรวมเกิดขึ้นในแม่น้ำเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสัตว์น้ำที่อยู่อาศัยได้ค่ะ โดยเราอ้างอิงจากรายงานของเอ็ดดี้เมื่อปี สองพันห้า นะคะ เอ็ดดี้กล่าวว่าปริมาณแอมโมเนียรวมที่เป็นพิษต่อสัตว์ทะเลจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถึง สามจุดสามห้า มิลลิกรัมต่อลิตร และปริมาณที่เป็นพิษต่อสัตว์น้ำจืดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด ถึง สอง มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ และจากผลการศึกษานะคะในครั้งนี้นะคะ พบว่าเราควรมีการบริหารจัดการในการใช้น้ำนะคะ จากแม่น้ำเวฬุให้มีประสิทธิภาพค่ะ ควบคู่กับการส่งเสริมให้ฟาร์มเลี้ยงกุ้งทะเล ปฏิบัติตามหลักการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีนะคะ เพื่อป้องกันผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ แล้วก็รองรับการผลิตกุ้งทะเลที่อาจเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ